สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาอีกแล้วครับสาวร้อยเอ็ดโชว์ฟอร์ม6กระดาน เล่นกันไวๆใช้เวลาประมาณ8นาทีเศษครับกระดานที่1มาวันนี้นะครับ สาวร้อยเอ็ดซึ่งเป็นแฟนคลับของมหาเก้านะครับแฟนคลับตัวยงนะครับติดตามทั้งผลงานและก็มาเล่นทำคลิปให้มหาเก้าได้ด้วยนะครับโอเคนะครับในกระดานนี้ นะฮะ จัดโปรแกรมไว้ไม่หนักเท่าไหร่นักนะครับให้เล่นได้สบายๆ ถ้าโปรแกรมหนักๆนะ ก็เล่นลำบากเหนื่อยนะครับอ่ะ เดินกันไม่ได้ชักช้านะครับ เดินปั๊บปั๊บก็ขึ้นฮอตได้นะครับ ไปแล้วนะครับ กินครับ กินแล้วก็เข้าฮอตได้สบายนะครับโอ้โหกระดานที่หนึ่งนี้ สาวร้อยเอ็ด น่าจะ ได้จังหวะหรือว่าได้โอกาสกว่านะครับ <coughs> นั่นนะครับ มาให้กินฟรีโอ้โหเนี่ยกินฟรีเลยก็ได้เอากินฟรีไหม แลกไหมโอ้ยไม่แลกนะเอากินสองนะ ยังไงก็ชนะอยู่แล้วกระดานนี้นะครับ ยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับกระดานที่หนึ่งนะครับสาวร้อยเอ็ดขึ้นนำ 1-0 ครับ ทันทีเลยนะครับมาสู่กระดานที่สอง เนี่ยครับสาวร้อยเอ็ดนะเล่นจนชำนาญนะครับเดินได้ไวความจริงหมากไม่ใช่ว่าเล่นง่ายนะครับแต่ว่าการเดินถูกจังหวะ ก็ทำให้คู่ต่อสู้ หมากฮอสออนไลน์ขั้นเทพนะครับก็ ทำให้ออนไลน์ขั้นเทพ โดนกินได้นะครับ หรือเพลี่ยงพล้ำได้นะครับมาแล้วนี่เดียวครับ กระดานที่สองถ้าจะเพลี่ยงพล้ำอีกแล้วนะครับเพราะว่าปล่อยให้สาวร้อยเอ็ด ได้ขึ้นฮอตสบาย ขึ้นฮอตแล้วครับโอ้โห กินแต่พืชนะครับ แลกอย่างนี้ก็เสียเปรียบสาวร้อยเอ็ด มาก น้อยกว่า นี่ครับ หลบครับ หลบไว้ก่อนนะครับ ยังมาแลกอีกนะครับหมากที่น้อยกว่ายังแลกอีกเป็นความพลาดของเซียนนะครับเป็นความพลาดของ หมากฮอสขั้นเทพนะครับ โปรแกรมนี้ยังไม่ถึงระดับเซียนครับ เอาเป็นน้องๆเซียนก็แล้วกันนะครับแต่ระดับเซียนแล้วเซียนเท่าอย่างนี้นะครับอาจารย์ปูอย่างนี้ แข็งนะครับเล่นยาก กว่าจะชนะได้ก็ ลำบากแล้วครับ ไม่กินสองนะครับไม่กินสองก็ไม่เป็นไรนะครับ กินฟรี นะครับยิ่งกินฟรียิ่ง โอกาสชนะยิ่งสูงนะครับความจริงก็ จับแพ้แล้วก็ได้แล้วครับสำหรับหมากฮอสขั้นเทพในเวลานี้นะครับ สาวร้อยเอ็ดขึ้นนำ 2-0 ครับ เนี่ยครับการเล่น หมากฮอสนะครับเล่นเรื่อยๆความชำนาญเกิดขึ้นนะครับ ดูแล้วเหมือนกินได้ง่ายๆนะฮะ ท่านลองเล่นนะครับกับ หมากฮอสขั้นเทพนะครับไม่ใช่ง่ายนะโปรแกรมแต่ละ โปรแกรมนะฮะ ก็ วางหมากไว้พอสมควรนะครับ เขากิน นี่ครับ มาชมกระดานนี้นะครับเป็นยังไงนะครับกระดานนี้นะครับ ยังสูสีกันอยู่ แต่สาวร้อยเอ็ดเริ่มจะได้เปรียบ ให้กินฟรีอีกนะครับก็ได้เปรียบนะครับให้กินฟรีอย่างนี้ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ข้างฮอตโอ้โหนะครับฮอตเนี่ยด่วนกินนะครับด่วนเข้า ผ่าทางนะครับเป็นสาวเอ็ดขึ้นนำอย่างงาม 3-0 นำห่าง 3-0 ครับ มาสู่กระดานที่ 4โอ้โหแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวไปแล้ว 3 กระดานแล้วครับกระดานที่ 4 จะเป็นอย่างไรนะครับ สาวเอ็ดจะทิ้งแต้มให้ มาฮอตกันเทพสักแต้มไหมนะครับ ดูนะครับแหลกกิน2ยังปล่อยให้สาวร้อยเอ็ดขึ้นฮอตอีกนะครับโอ้แบบนี้ก็ แพ้อีกแล้วครับ เลือกกินสบายนะครับ เลือกตัวนี้ครับกินตัวนี้ไปก่อนนะครับ อ้าวขั้นเทพไม่ยอมของวัดมา ไปซะอย่างนั้นนะครับ กลัวโดนกินฟรีนะครับ โอ้ เรียบร้อยแล้วครับกระดานนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ชนะอย่างง่ายดายอีกกระดานหนึ่งสำหรับสาวร้อยเอ็ดครับ สาวสวยจากเมืองร้อยเอ็ด 4-0 ครับ มาสู่กระดานที่ 5 นะครับ อย่างรีบ เร่งนะครับใช้เวลา เอาใจผู้ชมนะครับ เดินช้าอึดอัดยืดยาดลำบากนะครับด่านที่ 5 และอีกนะครับแลกเปิดทางของฮอตโอ้โห รู้สึกง่ายนะครับ โอ้แบบนี้ก็เข้าทางสาวร้อยเอ็ดอีกนะครับ แรงเข้านะโยนเข้านะครับทิ้งล่มนะครับ เข้าฮอตได้สบายสาวร้อยเอ็ด อ้าวให้กินฟรีอีกเนี่ยก็จบนะครับจบแล้วสำหรับ หมากฮอสกระเทพในกระดาษที่ 5 นี้นะครับ ก็จะเข้าฮอตได้ก็ต้องแลกฟรีอีกตัวหนึ่งก็จบนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ยังชมมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับให้กำลังใจมหาเก้าได้ทำคลิป นะแฟนคลับยังติดตามมาเยอะนะครับให้กินฟรีครับโอ้โห นะครับก็ถือว่านำโด่ง 5-0 ครับ กระดานที่ 6 กระดานสุดท้ายนะครับโอ้โหวันนี้เล่นกันยาวๆนะครับให้พี่น้องได้รับชมเต็มที่นะครับ 6 กระดานแล้วนะครับ โอ้แบบนี้แย่แล้วครับสาวร้อยเอ็ดจัดการกิน3นะครับ ยังได้กินฟรีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ 4 นะครับ แบบนี้ก็ จบเฮ จบไม่สวยสำหรับ ออนไลน์ขั้นเทพใน กระดานนี้นะครับ ไม่สวยแน่ๆนะครับแบบนี้ ยังกินฟรีอีกเลยนะครับ จบไม่สวยแล้วสาวร้อยเอ็ดก็จะเป็นฝ่าย กำชัยชนะที่สวยงามนะครับ นั่นนะครับสวยงามมากครับให้กิน2นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ ชนะท่วมท้น 6-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ